สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้น็อตจะพามาดูสถานที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครแล้วก็ประเทศไทยของเรานะครับ นั่นก็คือลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ซึ่งได้มีการปรับปรุงให้สวยงามอยู่ตลอดเวลาตามไปดูกันเลยครับ โดยพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ตรงนี้นะครับ ก็จะสร้างแทนที่ของศาลาเฉลิมไทยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ ซึ่งนามของลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์แห่งนี้ ได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทรงเสด็จเปิดณสถานที่แห่งนี้ และทรงพระราชทานนามว่าลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ อีกทั้งชื่อของลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์แห่งนี้นะครับ ได้ตั้งชื่อตามพระนามของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ซึ่งขณะนั้นพระองค์ดำรงอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ครับ การออกแบบลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์แห่งนี้ จะออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมไทยประเพณีนะครับ และก็มีลานกว้าง รวมทั้งมีพระพลาที่ประทับสำหรับพระมหากษัตริย์สำหรับออกราชการหรือว่าออกรับแขกของประเทศนะครับ อาคันตุกะของประเทศนั่นเองครับ มองจากมุมนี้เราจะสามารถมองเห็นพระบรมบรรพตภูเขาทองของวัดสระเกศได้อย่างชัดเจนนะครับ และก็บริเวณรอบๆของลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ มาเที่ยวที่ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์แห่งนี้ นอกจากจะได้ดื่มด่ำถึงความสวยงามของสถานที่แล้ว ยังจะได้ศึกษาสถาปัตยกรรมไทยประเพณีว่ามีรูปแบบเป็นอย่างไรบ้างด้วยครับ บริเวณลานกว้างของลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้พันไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปเหมาะอย่างยิ่งที่จะเดินมา ถ่ายรูปหรือว่ามาท่องเที่ยวเพื่อเก็บภาพความสวยงาม รวมทั้งศึกษาสถานที่ที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย และกรุงเทพมหานครครับ เมื่อเที่ยวรอบพลับพลาแห่งนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็ไปต่อที่สถานที่ใกล้เคียงอย่างโลหะปราสาท หรือวัดราชนัดดารามวรวิหาร รวมทั้งป้อมมหากาฬ หรือจะไปเที่ยวต่อที่พระบรมบรรพต ภูเขาทองวัดสระเกศนั่นเองครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกคนครับ